กลับมาพบกับรายการมหาศาสตร์กับผมออฟธนากรกับอาจารย์น้องกันต่อนะในวันนี้ในวันศุกร์ที่
ค่ะ
13 กันยายน
ค่ะ
14 15 วันจันทร์หน้า
ค่ะ
<laughs> อาจารย์16 แล้วนะฮะก็
จ้ะ
สนุกสนานกันแน่นอนสำหรับวันจันทร์นี้นะ
ค่ะ
ย้ำเบอร์โทรก่อนนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใด
ค่ะ
สนใจอยากจะให้อาจารย์น้องนะครับ ตรวจสอบดวงชะตาสดๆในรายการตอนนี้เลยนะครับ
ค่ะ
โทรเข้ามาได้เลยนะที่เบอร์ 029605022 029605088 นะครับ อีกช่องทางหนึ่งฮะ SMS มาที่เบอร์ 4247276 นะพิมพ์ชื่อวันเดือนปีเกิดอายุเต็ม ปีนักกษัตริย์ และคำถามที่ท่านผู้ชมจะถามให้ชัดเจนมาด้วยนะว่าจะถามเรื่องอะไรนะอันนี้เรามาดูกันนะอาจารย์ว่า SMS มายังโอ้
ค่ะ
<laughs> ก้มหน้าลงไปปุ๊บปึ้ง เพียบเลยอาจารย์
ค่ะ
มาเร็วมากอ่ะเรา สายมาพร้อมกันดิ
ค่ะ <chuckles> ค่ะได้ค่ะ
<laughs> เอาสายก่อนนะอาจารย์นะ รับสายก่อนนะอาจารย์ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องน้องออฟอาจารย์น้องค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้ดูอะไรครับ
ค่ะดูตัวเองอะค่ะ
ขอวันเกิดอีกทีนึงหน่อยเร็ว
ค่ะ ค่ะป้ากิริยาแหละขาจำ
นะฮะ
ค่ะ
<chuckles>
เกิดวันจันทร์นะคะ
ครับผมที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ
อ่า
ป้า
พศ2510อะค่ะ
2510อะไรครับวันที่
วันที่31นะคะ
31 เดือน
เดือนพฤษภานะคะ
พฤษภานะครับ
ค่ะ
2510 ตอนนี้ก็อายุ 46
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
46ย่าง47 วันนี้ปีนักกษัตริย์อะไรครับ
คิดว่าแม่ค่ะน้องออฟ
มะแม่ครับผมวันนี้จะถามเรื่องอะไรครับป้า
ว่าเป็นไงว่าที่ว่าอาจารย์บอกก็ดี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 จะดีหลายปีใช่ไหมคะอาจารย์
จ้ะ อ๋อจ้ะตอนนี้บอกว่าในดวงนะคะบอกว่า
ค่ะ
เริ่มเข้าสู่ทิศทางที่ดีแล้วนะคะ
ค่ะ
การเงินการทองหรือเรื่องราวอะไรต่างๆอะถามว่าอุปสรรคมากไหมหรืออะไรต่างๆปีนี้คลี่คลายดีกว่าปีที่แล้วเยอะนี่คะ
ก็ลำบากกันจังเลย ใช่อย่างที่ผ่านมาลำบากมากเลยอาจารย์น้องเอ้ย
เป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ โอ้ใช่ตอนนั้นน่ะอึดอัดสุดๆเลยตอนเนี้ยทุกอย่างมันค่อยๆเขาเรียกว่าคือมันก็อยู่ในภาวะที่กระเตื้องขึ้นดีขึ้นกว่าปีที่แล้วเยอะมันจะค่อยๆปรับไปนะคะตอนนี้เราก็ต้องวางแผนให้ดีนะคะเพราะว่าในดวงเนี้ยเหมือนกับว่าเราจะใช้จ่ายเงินทองหรืออะไรต่างๆมันก็ยังอยู่ในภาวะของความอึดอัดอยู่นะคะ
อืม เนี่ย ใช่ใช่ อ๋อ ค่ะ ใช่
เป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่ว่า
เนาะ จ้ะ
แล้วก็จะไปซื้อที่อะค่ะจะได้ไหมจะไปกลับไปซื้อที่บ้านนอกที่ต่างจังหวัดอะ
ค่ะ ตอนนี้ว่าตามดวงว่าสำเร็จนะคะ สิ่งที่คุณตั้งหวังปรารถนาอยากจะทำเนี่ยค่ะมันมีความสำเร็จเข้ามาถึงค่ะสำหรับปีนี้นะเรื่องที่เรื่องทางเนี่ยแต่นี้ว่าที่ไปซื้อได้ค่ะคุณซื้อสำเร็จค่ะ
ค่ะ ได้ใช่ไหมคะ อืม
ที่ไปซื้อนี่ก็เป็นซื้อเหมือนกับว่าซื้อเผลอๆจะเป็นกลุ่มเครือญาติด้วยซ้ำ
ค่ะ ใช่ใช่เพราะว่าติดต่อญาติพี่น้องแต่ว่าได้อาจารย์หนูไม่มีคือหนูมีบ้านหนูก็อยู่ไม่ได้นะบ้านหนูอยู่บางใหญ่อะ
ใช่ไหม อืม จ้ะ จ้ะ
แบบคล้ายๆกับเราอยู่ไม่ได้อะแต่บ้านยังอยู่นะคะที่บ้านเนี่ยยังอยู่แต่อยากจะได้บ้านใหม่แล้วขอโทษขอถามแฟนจะไปซื้อรถเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
รถสีขาวดีไหมคะ
จ้ะ ของคุณแฟนเกิดวันอะไรคะเนี่ย
เกิดวันอาทิตย์ค่ะ
อ๋อโอเค จริงๆสีขาวอ่ะมันก็เป็นสีที่ไม่ได้คือต้องอยู่ที่ว่าแฟน
ค่ะ
ซื้อเป็นชื่อของแฟนหรือว่าเป็นชื่อของคุณนะคะ
อาจารย์จะซื้อเป็นชื่อของใครดีคะ
ถ้าเกิดว่าถ้าซื้อสีขาว เป็นชื่อคุณก็จะดีกว่า
อ๋อ
นะคะ ถ้าใช้ชื่อคุณก็จะดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าตามดวงมันก็ไม่ได้ถึงกับเสียหายอะไรมากนักแต่แฟนเขาชอบสีดำหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อชื่อเป็นชื่อของหนูดีใช่ไหมคะอาจารย์
แฟนเขาชอบสีดำไหมคะ
เขาก็ชอบเขาชอบเรื่องรถอะค่ะหนูมีอยู่คันนึงนะรถทำมาหากิน
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะเพราะว่าเนี่ยอันเนี้ยคือเหมือนกับว่าของแฟนนะแฟนนะจะชอบสีดำแต่ว่าของคุณถ้าเป็นสีดำใช้ได้ทั้งคู่ไม่เสีย
เนี่ยค่ะมีอยู่คันแล้ว
นะคะแต่สีขาวก็โอเคค่ะไม่ได้เป็นเรื่องของความเสียหายอะไรนะคะ
อ๋อแต่สีขาว อ๋อแต่เรื่อง
ใช้ได้ค่ะ
อืม
ที่นี่ได้แน่นอนนะคะ
ได้ค่ะสำเร็จค่ะสำเร็จ
นะ
เดี๋ยวอาจารย์วันที่16ถูกหวยไหมคะ
มาเรื่องดีๆมาอีกแล้ว <laughs> โชคลาภ
แต่นี้บอกว่าในดวงว่ามีโชคแต่มีไม่เยอะนะคะมีนิดหน่อย
ไม่ใช่ อ๋อ
นะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นะครับก็ขอให้พระโชคดี
ขอให้สำเร็จ
ขอให้อาจารย์
นะ
ค่ะ
อยู่อาจารย์ที่นานๆนะอย่าไปไหนนะอาจารย์นะกับน้องออฟนะอย่าไปไหนนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะค่ะขอให้โชค
ขอบพระคุณ
สวัสดี
ดี
มากเลย
ครับ
มีความสุขค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
นี่ก็เป็นปลายคนประดา
ค่ะ
เป็นติดตามโทรมาแล้วจะเข้ามารายการแล้วจะมีเรื่องของเพื่อนบ้างของใครบ้างตลอดนะอาจารย์นะทำให้ดีขึ้นและดวงเขาดีขึ้นก็ไปส่งเสริมคนอื่นด้วยนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่จะลองกลับมาดูที่ SMS บ้านดีกว่านะอาจารย์นะ
ค่ะ ค่ะ
ชื่อคุณไพรัตน์นะฮะอาจารย์ครับเกิดวันอังคารที่
ค่ะ
22 พฤศจิกายน 2522 ปีมะแม่
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ผมเป็นนายหน้าค้าที่ดินอยู่
อ๋อค่ะ
มีคนขอนัดดูที่กันไว้ละจะสมหวังไหมเขาจะซื้อหรือเปล่าคือขอดูอยู่ตอนนี้นะอาจารย์ขอดู
อืม จ้ะ จ้ะ ตอนนี้บอกว่าเนาะบอกว่าตามดวงนะคะตามดวงปีนี้ของคุณนะมีเกณฑ์ที่คุณจะมีโชคมีลาภก้อนใหญ่เข้ามานะคะ สำเร็จได้นะแต่ว่าตอนนี้ติดต่อไว้เนี่ยมันมีหลายที่นะ เขาเรียกว่าเขาติดต่อไว้ประมาณ3ที่ด้วยกันน่ะ
เยอะนั่นเองนะ
นะคะ 3ที่ด้วยกันมันจะมีสำเร็จแน่นอนค่ะนะคะแต่ว่าจะเป็นแปลงเล็กแปลงใหญ่อันนี้แล้วแต่ช่วงจังหวะนั้นๆด้วย
จะได้แต่มีโอกาสมีได้
นะคะแต่ว่ามีค่ะเขาเรียกว่าตามดวงเนี้ยในช่วงเนี้ยจากนี้ไปนะคะอยู่ในช่วงประมาณ6เดือนเนี่ยคุณมีเกณฑ์มีลุ้นเรื่องราวดีๆถึงคุณแน่นอน
มาเงินมาแน่นะคุณไพรัตน์นะฮะ
นะคะ มาค่ะมาแต่ว่าอยู่ที่จังหวะว่าแปลงไหนนะเพราะว่าในดวงเขาเข้ามาหลายที่
นะครับ
ค่ะ
เอ๊ะต่อมาฮะอาจารย์ครับชื่อคุณประจักษ์นะครับเกิดวันศุกร์ที่5กรกฎาคม2517ปีขาน
ค่ะ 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 ค่ะ
ถามโชคลาภว่า16กันยายนนี้จะมีไหม
อืม
แล้วจะได้เจอเนื้อคู่ตอนไหน
อืมแต่นี้บอกว่าอายุเท่าไหร่นะฮะ
อายุไม่ได้บอกมาฮะ
เขาไม่ได้บอกเนาะ
เกิด2517 17นี่น่าจะประมาณ
แต่นี้อ๋อโอเค ก็30กว่า
30กว่า 39 40
นะคะแต่ตอนนี้บอกว่าในดวงของคุณนะจริงๆตามดวงว่าคุณเจอแล้วนะในเรื่องคู่เนี่ย นะคะถามว่าเจอไหมเจอแน่นอนในปีนี้ค่ะนะคะมีโอกาสที่ใช้ชีวิตร่วมคู่อีกหนึ่งครั้งส่วนในเรื่องของโชคลาภการเงินการทองอ่ะในดวงนี้ว่ามีโชคเข้ามาแต่ว่าถ้ามีโชคต้องรีบถ่ายเททำบุญด้วยนะถ้าไม่ทำบุญคุณก็จะมีเหตุทำให้อึดอัดและขัดข้อง มีเหตุเข้ามาด้วยเช่นกันระวังกระทบกระทั่งมีปัญหากับเพื่อนฝูงนะคะ
นะ เพราะ หมู่คณะนี่เองแหละ
เป็นทะเลาะกันได้นะคะเขาเรียกว่า มีเรื่องดีแล้วก็มีเรื่องเสียด้วยใช่ประมาณนั้น
ทุกขลาภ เขาเรียกทุกขลาภ <laughs> แล้วคุณประจักษ์ก็ระวังหน่อยแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ
มีเรื่องดีเข้ามาแล้วก็ระวังหน่อยนึง
จนกว่าจะพ้นวันที่17ไปแล้วไม่เป็นไร
ก็หวยออกพอดีฮะปุ๊บ 17หลุดละ
นะคะประมาณนั้นมันเหมือนกับ
<laughs> ได้มาแล้ว
จังหวะพอดีด้วยจ้ะ
นะ มีสายสองมาแล้วอาจารย์ครับเดี๋ยวดูว่าวันนี้เรื่องอะไรนะครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อคุณวันนีค่ะ
คุณมณีนะครับ
ค่ะ
วันนี้เกิดวันที่เท่าไหร่ครับผม
เกิดวันที่17กันยา
17 กันยาพศครับ
ค่ะ
พศ2522จ้ะ
2522
34ค่ะ
เกิดวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธครับ
เกิดวันจันทร์จ้ะ
วันจันทร์นะครับ
ค่ะ
ปีนักษัตริย์คือ
ปีมะแม่จ้ะ
แม่ตอนนี้อายุเต็มเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวนี้33จ้ะ ยังไม่เต็ม 34
จ้ะ จ้ะ 34ก็กันยานี้นะคะ
ขึ้น 34 แล้วพอดีเลยเต็ม
ค่ะที่จะถึงเนี่ยวัน
จ้ะ
34 วันนี้
อีก
จ้ะ
2วัน3 วัน
จะถามเรื่องอะไรครับวันนี้
ถามเรื่องการงานแล้วก็โชคลาภจ้ะ
อาจารย์ครับเป็นเรื่องงานแล้วโชคลาภอาจารย์
อืม จ้ะ ได้ค่ะตอนนี้บอกว่าในดวงนะคะบอกว่าปีนี้ในเรื่องของการเงินการทองหรืออะไรต่างๆทายว่าการเงินของคุณจะดีจะมีความคล่องตัวนะ
จ้ะ
คะเขาเรียกว่าคล่องตัวขึ้นกว่าเก่าแน่นอนเลยมีคนชักชวนตอนนี้เป็นเรื่องของการชักชวนเริ่มต้นงานของคุณตอนนี้คุณทำงานเป็นของตัวเองใช่ไหมคะเกี่ยวกับการค้าการขายอะไรไหมคะ
รับจ้างเป็นลูกน้องเขาค่ะ
อ๋อ รับจ้างเนาะแต่ว่าเกี่ยวกับค้าขายไหมคะ
ไม่จ้ะเลี้ยงหมูจ้ะ
อ๋อได้ค่ะแต่นี้บอกว่าในดวงเดี๋ยวจะมีคนมาชวนเรื่องงานอีกเนี่ย
อ๋อมาตอน ชวนให้เปลี่ยนงานฮะ
มีคนมาชักชวนประมาณนั้นค่ะนะคะมีเข้ามาไหมตอนนี้มีมาแล้วหรือยัง
จ้ะ ไม่มีจ้ะ
เนาะแต่ว่าตามดวงว่ามีได้แต่ว่าปีนี้ของคุณนะถือว่ามีเรื่องดีเข้ามานะการเงินการทองเนี่ยในปีนี้เงินทองไม่ขาดมือนะคะ
จ้ะโชคลาภวันที่ 16 น่ะ
มีค่ะมีโชคลาภมีนะคะเขาเรียกว่ามีโชคลาภเข้ามาด้วยแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่คุณควรต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ของคุณนะในตอนนี้ในดวงเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่จะมีปากเสียงได้นะ
ใช่ใช่ค่ะ
มีแล้วใช่ไหมเรื่องนี้
ยังไม่มีจ้ะแต่แค่อึมครึมเฉย
ต้องระวังกำลังเลย
จะสังหรณ์ใจแล้ว
กำลังเลย
ๆแล้วมันจะมีขึ้นหรือเปล่าคะ
นะ
มีได้ค่ะคุมไปจนถึงนี่เลยคุมไปจนถึงช่วงของคือต้องช่วงนี้ต้องใจเย็นๆนิดนึงอ่ะมันคุมไปถึงวันที่10ตุลา
จ้ะ
นะคะ
ก็คือเป็นปีเดือนหน้าเลย
มันยังเป็นในเรื่องของเหตุกระทบกระทั่งไม่ค่ะตุลาที่จะถึงนี้ค่ะ
จ้ะแล้วมันจะดีขึ้นไหมคะ
ก็ตุลาปุ๊บ
ตุลาค่ะ
ก็เดือนหน้าพอดีจัง
นั่นแหละเดือนหน้านั่นแหละส่วนเรื่องเงินไม่เป็นไรนะคะการเงินการทองโอเคไปได้ค่ะ
นะ ครับเพราะฉะนั้นคุณวันนี้ขอให้วันนี้โชคดีนะครับ
ขอให้โชคดีนะคะ
จ้ะจ้ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
จ้ะ
วันนี้ต้องระวังนานเลยนะอาจารย์ก็วันนี้วันที่13 ก็รวมๆ 30 วันเลย
ค่ะ ใช่ มันจะมีกระทบเข้ามาต้องระวังเลยแหละเพราะว่ามันเป็นปัญหาเรื่องของกับเพื่อน
นะครับ อาจจะเพื่อนมาหาเรื่องเราอยู่เฉยแล้วเราหาเรื่องแล้วไปกันใหญ่เลย
มัน มีเหตุมันจะมีเหตุได้ค่ะ
นะ ไอ้เต่อมาเลยดีกว่าครับชื่อคุณโอนะครับเกิดวันอาทิตย์ที่31มกราคม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2525ปีจอนะครับ ถามว่าชีวิตเนี้ย
จ้ะ
ชีวิตนี้แหละ <laughs> ไม่ใช่อาจารย์ชีวิตนี้จะมีลาภก้อนใหญ่บ้างไหมคะจากด้านไหน
อืม อืม จ้ะตอนนี้ว่าตามดวงว่าจะมีลาภก้อนใหญ่ได้ไหมในดวงจริงๆของคุณนะคะดวงนี้เป็นดวงที่ความสำเร็จเกิดจากตัวเองการงานนะคะ
<laughs> น้ำพักน้ำแรงเลย
ในเรื่องของลาภลอยเนี่ย
อืม
ในดวงมันก็มีนะมีเกณฑ์ที่ทำอะไรมีความสำเร็จมีคนช่วยเหลือสนับสนุนปีนี้ผู้ใหญ่สนับสนุนคุณดีค่ะ
อืม อืม
ทายว่ามีความสำเร็จเข้ามาได้แต่ไม่เน้นเรื่องว่ามีโชคลาภลอยนะแต่เป็นเรื่องของผู้ใหญ่สนับสนุนการงานการเงิน
มีโชคลาภหรือเปล่า ไปเด่นเรื่องงานเรื่องเงินแทน
ประมาณนั้น
นะครับคุณโอนะ
อย่างเช่นอยากจะทำอะไร คนในครอบครัวก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุน
เหมือนอยากจะขายค้าขาย
สำเร็จแน่นอนประมาณนั้น
คนที่ว่าไม่มีทุนใช่ไหมเดี๋ยวให้ยืมก่อนอะไรอย่างนี้ไปหรือให้เลยก็ได้นะครับ
นะคะ ประมาณนั้นค่ะนะคะ ค่ะค่ะ
เอสต่อมาครับเมื่อวานครับเมื่อวานส่งมา
ได้ค่ะ
คุณอ๊อฟคะอ่านให้หน่อยเมื่อวานฟังไม่ทันค่ะ
ค่ะ
คุณแป๋วเมื่อวานเราแล้วคุณแป๋วถ้าเกิดวันเสาร์ที่23มิถุนายน 2527ปีชวดอายุ29ปี
ค่ะ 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 ค่ะ
16กันยายนนี้จะมีโชคด้านการเสี่ยงไหมแล้วก็จะเป็นก้อนใหญ่หรือเปล่า
อืม อืม จ้ะ
เมื่อวานฟังไม่ทันค่ะ
จ้ะตอนนี้ว่าในดวงว่ามีนะตามดวงว่ายังมีโชคอยู่นะคะในดวงนี้มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภได้เรื่องราวดีๆเข้ามานะคะมีเงินแน่นอนแต่ว่าจะได้จากเป็นลาภลอยไหมอันนี้มันก็ตอบยากแต่ว่าเห็นว่าเป็นโชคนะ
เห็นว่ามีเรื่องดีๆเข้ามาละ
มีเรื่องดีเข้ามาน่ะว่างั้นเถอะจากนี้ไปนะคะประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยค่ะการเงินการทองจะเข้ามาค่อนข้างคล่องตัว นะคะแต่ว่าสิ่งที่ควรจะต้องระมัดระวังคุณอาจจะต้องมีการ
ถ้าฟังอย่างนี้ก็เหมือนกับ
เครื่องใช้การสื่อสารนะคะมือถือหรืออะไรมันจะพังมันจะมีการเสียเงินซื้อใหม่นะคะเปลี่ยน
อ๋อสูญเสียเงินก่อน เปลี่ยนของเปลี่ยนอุปกรณ์สื่อสาร
ประมาณนั้นประมาณนั้น
หรืออาจจะเปลี่ยนรุ่นไม่พังหรอกเอ้ยรุ่นนี้ไม่สวยละฉันซื้อรุ่นนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะ ถูก
อย่างนี้เหมือนกันสมมติอาจจะใช้
นะ
iPhone S อยู่ 4S
อ่า
เฮ้ย iPhone 5 ออกมาฉัน iPhone 5 อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ
ค่ะ อ่า <laughs> ค่ะเขาเรียกว่ามีเกณฑ์เสียเงินกับเรื่องของ
แนะนำให้ใช้ เทคโนโลยีเรื่องการสื่อสารนะครับที่คุณแปลฟังทันแล้วนะ
ถูก ค่ะ ค่ะ
<laughs> จะมีเด่นเรื่องอย่างอื่น
<laughs> แต่มีโชคแต่มีโชคค่ะ
มีโชคเพราะฉะนั้นงวดนี้16ที่ถามมาก็คืออาจจะเสี่ยงเล่นๆ
ค่ะ ค่ะ
หน่อยนิดๆไม่ต้องเยอะนะครับ
ค่ะ
เอสต่อมาชื่อคุณสันติครับ
ค่ะ
เกิดวันศุกร์ที่16กรกฎาคม2514ถามเลยว่างวดนี้จะมีโชคไหมแล้วในปีนี้ที่เหลือประมาณ4เดือนจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหรือเกี่ยวไหม
ค่ะ อืม วันศุกร์เนาะแต่นี้บอกว่าในดวงนะคะบอกว่าในช่วงนี้มันเป็นเรื่องของการเงินการทองเนี่ยเข้ามาเนี่ย โอ้ของคุณใช้ได้เลยนะคะการเงินการทองหรือเรื่องราวอะไรต่างๆที่เข้ามาเนี่ยมันไปในทิศทางค่อนข้างดีมากกว่าเสียนะคะในเรื่องของความอึดอัดขัดข้องมันก็ยังมีอยู่บ้างกระทบกระทั่งหรือมีปัญหามีความขัดแย้งคิดเห็นไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยมีนะแต่ว่าเรื่องเงินถือว่าดีค่ะมีโชคค่ะนะคะมีการวางแผนอยากจะทำอะไรในตอนนี้หรือจะไปพูดไปเจรจาอะไรกับใครเนี่ยมีความสำเร็จเข้ามานะคะในเรื่องของการงานหรืออะไรต่างๆ
ก็เป็นเรื่องดีไป ก็
ค่ะ
รอนิดนึงนั่นเองนะครับตอนนี้มีสายที่3มาอาจารย์ดูว่าสายนี้เป็นเรื่องนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมชื่ออะไรครับผม
เยาวนาถป้อมเรืองค่ะ
คุณเยาวนาถนะครับ
ค่ะ
จ้า
เกิดวันที่เท่าไหร่ครับผม
ขา
เกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
เกิดวันที่5 มิถุนาค่ะลูก
มันพศครับผม
จ้า
พศครับ
พ.ศ. 2488
2488นะครับเกิดวันจันทร์อังคารพุธครับผม
วันจันทร์จ้ะ
วันจันทร์นะครับ
68นะคะ
จ้า
ค่ะ
เกิดปีนักษัตริย์อะไรครับผม
จ้า
ปีนักษัตริย์ชวดฉลูขาลเถาะครับ
อ๋อปีละกาลูก
ปีละกานะครับ วันนี้จะถามคุณและคุณเยาวนาถครับ
จ้า
จะถามเรื่องอะไรครับ
อ๋อว่า ลูกสาว เขามาบอกคุณแม่ว่าจะไปขายที่ให้
อืมค่ะ
พอดีเขาเอาไปไว้กับอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ก็แล้วก็ตอนนี้เขาไปยืมเงินคุณแม่มา รักษาตัว50,000แล้วก็ไปทำสัญญากันที่
ค่ะ
เขตบางบัวทองอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ตอนนี้เสร็จแล้วเจ้าของเงินเนี่ยเขาบอกว่า จะยกให้ลูกตอนนี้เสร็จแล้วพอลูกเสียชีวิตแล้วเขาก็ไม่ยกให้นะคะตอนนี้จะหาเงินที่ไหนไปถ่ายก็ไม่ได้ละค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
ก็คือเลยถามว่าจะเรื่องการเงินจะเป็นยังไงกับตรงนี้ตรงที่ใช่ไหมครับ
ค่ะเรื่องที่อยากได้ของคืนนะคะโฉนดคุณพ่อคุณ
ค่ะ
ว่าจะ
แม่
อืม
มีโอกาสได้ที่คืนไหม
แต่ว่าในดวงนะคะในดวงที่ผืนนี้ไม่เสียนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวที่ผืนนี้จะได้คืนค่ะ
ได้คืนไหมคะ
นะคะ ได้คืนค่ะได้คืนเดี๋ยวมีคนเดี๋ยวมีคนเดี๋ยวมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยค่ะนะคะเดี๋ยวมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยแน่นอนค่ะสำเร็จนะคะ
แล้ว เราจะไปเอ่ยกับ ผู้ใหญ่อะค่ะลูก จ๋า เหรอคะ
ค่ะค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยอะ
ค่ะ
นะครับ
ขอ
ค่ะ
คุณแม่
ให้ได้คืนนะคะให้สำเร็จ
ได้คืนเร็วๆวันนี้นะครับ
จ้าจ้าอยากได้โฉนดคืนนะคะ
สมปรารถนา นะคะ ค่ะค่ะ
น่าจะได้เพราะ 50,000 นี้
ก็ได้คืนแน่นอนค่ะเดี๋ยวมีคนช่วยค่ะนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณมาก
มีคนช่วยไกล่เกลี่ยค่ะ
ครับคุณแม่โชคดีนะ
นะคะ
ขอให้สำเร็จค่ะสวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ตาม
ค่ะ
กฎหมายเนี่ย
ค่ะ
กู้ยืมมา 50,000
ค่ะ
เรื่องโฉนดนะครับในราคาโฉนดมูลค่ามันต่างกันเยอะเกินไป
มูลค่ามันต่างกันมหาศาลเขายึดไม่ได้หรอก
ใช่ไหมคือ ยึดได้อาจารย์ยึดได้คือขายทอดตลาดมาแล้วหักเงินคืนแล้ว
ค่ะ
มันจะโดยส่วนมากนะถ้าที่กับเงินตายนี้เขาจะเหมือนกับให้เอาเงินมาคืนนี้แล้วโฉนดไปดีกว่าหรือบางทีเจ้าของที่เจ้าของโฉนดที่ให้จำนองแล้วจำเงินมาเนี่ยเขาจะคืนเลยไม่เอาเงินเลยบางทีคืนเลยไม่เอาเงินเลยนะฮะ
ค่ะ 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 จริงๆจริงๆเขาคงจริงๆตามดวงว่าไม่เสียทรัพย์นะในดวงนี้ต้องได้รับความเป็นธรรม
ก็คือเขาอาจจะอย่างที่บอกเขาจะให้ลูกแล้ว
แน่นอน นะคะ
ก็อ่ะ เลยละกันนะ
ค่ะ
นี่สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะสนใจอยากจะให้อาจารย์น้องตรวจสอบดวงชะตาแบบลึกๆเลยอย่างเรื่องเมื่อกี้อย่างเรื่องคุณแม่เมื่อกี้ว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
จะมีอะไรขวางหรือเปล่าอย่างนี้นะโทรเข้ามาได้นะที่เบอร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
0816116569 โทรมาจองคิวกันก่อน
ค่ะ
นะดูว่าตอนได้คิวถึงที่ไหนวันไหนแล้วนะครับแล้วจะได้ดูกันได้เร็วขึ้นถ้ายิ่งช้าไปเนี่ยก็จะยิ่งยืดยาวกันออกไปก็จะไม่ดูสักทีเนาะ
ค่ะ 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 อ่า
มาที่ไอ้ต่อมาดีกว่าอาจารย์ครับ
ค่ะ
ชื่อคุณเล็กนะครับเกิดวันอาทิตย์ที่6เมษายนนะฮะ2518ปีเถาะอายุ38 ปีถามเรื่องโชคลาภครับผมว่าโชคลาภจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ อืม จ้ะตอนนี้บอกว่าในดวงนะคะบอกว่าของคุณมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภไหมมันเป็นในเรื่องของว่ามีโชคเข้ามานะคะ โชคเนี่ยโดยส่วนใหญ่เป็นคนที่ลาภลอยเนี่ยไม่ค่อยมีนะ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานเนี่ยถือว่าจะโดดเด่นมากกว่า
อ๋อเรียกผู้ใหญ่รัก
นะคะ ประมาณนั้นคือในดวงเนี่ยนะคะเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภการเงินการทองเนี่ยในช่วงนี้ถือว่าใช้ได้เลยค่ะของคุณเขานะคะยังคุมไปอยู่ประมาณ6 เดือนนะคะการเงินยังคล่องตัวอยู่ทำอะไรมีความสำเร็จเข้ามาแน่นอนนะคะ
คุณเด็กสบายใจได้เลยเรื่องโชคลาภ
ก็ จะว่าไปนะคะลาภลอยก็มีแต่ว่ามันไม่ได้ว่าไปเด่นว่ามีเยอะนะมีนิดหน่อยประมาณนั้น
อาจจะมีให้ชื่นใจเหมือนอย่างที่ผมบอกเมื่อวานผมได้ 2,000 ผมดีใจละ
ลาภเด่นเนี่ยมีนะคะขอให้สำเร็จค่ะติดต่ออะไรให้ได้สมปรารถนาเพราะว่าในดวงของเขาดาวการเงินเดินดีอยู่หลายเดือน
เงินไปเด่นเรื่องเงิน
นะคะ
นะครับ
ค่ะถือว่าดี
SMS ต่อมาฮะอาจารย์ครับชื่อคุณพรนะครับ
ค่ะ
เกิดวันที่30ตุลาวันพฤหัสที่30ตุลานะครับ2518 ถามปีเถาะถามว่าการเงินจะดีหรือยังเพราะอยากจะย้ายบ้านจะได้ย้ายไหม
ค่ะ ค่ะ 2518นะคะ
ครับผม
แต่นี้ถามว่าในดวงนี้มีเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่เปลี่ยนแปลงอะไรไหมตามดวงว่าการเปลี่ยนแปลงมีแน่นอนนะคะคุมมาแน่ค่ะ
มาแน่
มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของการเงินการทองหรือสิ่งที่ตั้งหวังปรารถนาอยากจะทำเนี่ย ในดวงมันมีการปรับเปลี่ยนนะคะแต่อยู่ในภาวะของความอึดอัดนิดนึงนะเขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้ตามที่ใจคิดทุกเรื่องราวแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงนี้มีแน่นอน
มีแน่นอนมาแน่
มีค่ะสำเร็จ
อันนั้น
ค่ะ
ก็คุณพรก็โอเคได้มีเรื่องย้ายบ้านแน่ๆ
ค่ะ ถูกค่ะแต่มันจะไม่ได้ว่าเป๊ะอย่างที่ใจคิดเลยทีเดียว
อาจจะอยากจะย้ายเดือนหน้าอาจจะได้ไปย้ายต้นปีหน้าอะไรอย่างนี้แทนแต่มีดวงย้ายเกิดขึ้นแล้ว
ประมาณนั้น ค่ะ มีค่ะมีค่ะ
นะครับ เอสต่อมาอาจารย์ครับอันนี้
ค่ะ
ชื่อคุณตั้มนะครับเกิดวันพุธที่6กุมภาพันธ์2528ปีชวด
ค่ะ
มีสามคำถาม16กันยายนนี้จะมีโชคลาภไหมและได้จากอะไรครับ
วันพุธนะคะค่ะ
วันพุธอาจารย์
จะบอกว่ามีโชคมีลาภไหมหรือว่าได้จากอะไรไหมตามดวงแล้วเนี่ยนะคะของคุณนะเป็นเรื่องของการที่คุณติดต่อ เรื่องงานไว้มากกว่านะคะเรื่องงานเรื่องเงินหรือสิ่งที่ อันเนี้ยมันเป็นชี้ในเรื่องของว่าความสำเร็จเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการที่เป็น ลาภลอยแบบว่าระยะใกล้ๆตัวอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่มันเหมือนกับว่าเป็นเรื่องเก่าที่คุณคุยกันไว้ สำเร็จ
อ๋อเหมือนเคยเจรจาตกลงแล้วลืมไปแล้วแล้วอยู่ก็ได้เข้ามา
นะ ประมาณนั้นในเรื่องของการเงินนะคะนะคะอย่างการเงินเนี่ยมันเป็นไม่ได้ไปชี้ว่าเงินมันเป็นเงินที่ตกลงกันไว้ก่อนหน้าแล้วประมาณนั้น
เช่นอาจจะเป็นเรื่องในหน้าอาจจะในหน้าแล้วก็ลืมไปแล้วว่าเราทำไม่ได้ด้วยแล้วเขาก็เอามาให้อย่างนี้นะครับ
ประมาณนั้นค่ะ นะคะ ค่ะ ค่ะ แต่ว่าในดวงเงินทองในช่วงนี้เงินไม่ขาดมือแน่นอนเพราะว่าในดวงของเขาเนี่ยเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภเข้ามาอยู่เงินทองยิ่งช่วงของพ้นจากวันที่10ไปแล้วนะคะ10ตุลาเนี่ย หลายเดือนนะคะ2เดือน3เดือนเนี่ยการเงินคล่องตัวขึ้นกว่านี้อีก นะคะ
นะครับ
ค่ะ
เอสต่อมานี่ เกิดพวกคืนผมจะแปลกนะครับผมต้นปีมาดีแต่เขาเนี่ยถามครับชื่อคุณเนนะครับ
ค่ะ
เกิดวันพุธกลางคืนที่21มกราคม 2519ปีมะโรง
ค่ะ ค่ะ
บอกเลยว่าตั้งแต่เริ่มเข้าปี56ชีวิตมีแต่ปัญหา
อืม
มีแต่เรื่องเสียเงินตลอดเมื่อไหร่ชีวิตถึงจะดีขึ้นครับและผมจะมีโชคพอจะมีโชคลาภในปีนี้บ้างไหมเหลือประมาณ4
ค่ะ อืม จ้ะ
เดือนเนี่ย
อืมแต่นี้บอกว่าในดวงของเขาเนี่ยเขา เกิดเดือนอะไรนะคะขอโทษ
มกราครับอาจารย์
อ๋อโอเคแต่นี้ว่าเข้ามาเนี่ยมันมีแต่เรื่องของความวุ่นวายถ้าบอกอย่างนี้นะคะมันเป็นปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาเรื่องเก่าๆปัญหาทุกข์ใจเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ว่า เป็นปัญหาใหม่นะคะต้องบอกว่าเป็นปัญหาเก่า ที่คุณจะต้องมีการแก้ไขอ่ะ
คาราคาซังกันมา
ในตอนนี้มันเป็นในเรื่องของความอึดอัดและอยู่ในช่วงของภาวะของความจำยอมในหลายสิ่งหลายอย่างนะคะเป็นเรื่องของ ภาระการเงินก็ดีหรือหนี้สินก็ดีเพราะว่าในปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นในเรื่องของสุขภาพของญาติผู้ใหญ่มีการล้มป่วยใช้จ่ายเงินทองค่อนข้างมากมันส่งผลลากมา
ดึงมาถึงปีเลย
นะคะ ถูกต้องค่ะก็เลยว่าไม่ต้องท้อใจนะคะบอกว่าในดวงของคุณน่ะ ตุลาเป็นต้นไปอ่ะคุณจะดี นะตั้งแต่ตุลาไปเนี่ยถือว่าดีในช่วงนี้อึดอัดขัดข้อง
ทนนิดนึงครับประมาณ
นะคะ
17-18 วัน
จ้ะจ้ะจ้ะ
นะสำหรับคุณเนนะฮะ
ประมาณนั้นนะคะ
พอผ่านนี้ไปได้ผ่านกันยา
ตุลาไปอ่ะใช้ได้ค่ะ
เข้าตุลาเราก็จะเริ่มดีแล้วนะสำหรับคุณเนนะ
ค่ะ ค่ะ
เอสต่อมาฮะอาจารย์ครับ ชื่อคุณสานะครับเกิดวันอังคารที่21กรกฎาคม 2524ปีละกา
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
16นี้มีโชคไหมคะ
24ถ้าเป็นลาภลอยว่ามีโชคค่ะ นะคะแต่บอกว่ามีเยอะไหมก็ว่าได้พอสมควรนะคะไม่ถึงกับเยอะอะไรมากนะแต่ว่ามีเกณฑ์ได้เงินแน่นอน
โอ้ คุณสามาแน่เงินมาแน่แล้วคุณสานะ
อ่าจ้ะ จ้ะได้อยู่
เอสต่อมาฮะอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ชื่อคุณมายุราเป็นผู้หญิงนะเกิดวันพุธที่27เดือนกรกฎาคม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2520ปีมะเสงอายุ 36ปี
ค่ะ ค่ะ
วันที่16กันยายนนี้โชคลาภทางการเสี่ยงจะมีหรือเปล่าแล้วการเงินจะเป็นอย่างไรบ้าง
อืม จ้ะแต่นี้บอกว่าในดวงของคุณนะคะบอกว่าการเงินการทองหรืออะไรต่างๆในตอนนี้ข้อควรระวังคือระมัดระวังนิดนึงค่ะระวังเรื่องคำพูดมันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องปกปิดกันน่ะมันเป็นเหตุที่จะต้องมีเรื่องพูดเพื่อไม่ให้เสียหายประมาณนั้นนะ
ไม่เสียหายกัน
ก็เรื่องเงินน่ะยังมีโอกาสที่คุณจะมีความสำเร็จอยู่นะแต่ว่าในตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงกระทบกระทั่งทะเลาะกันเนี่ยมันยังคุมอยู่ประมาณสักอีกหลายวันน่ะนะคะอีกประมาณอาทิตย์2อาทิตย์มันจะเกิดเหตุได้ส่วนในเรื่องของการเงินการทองก็ยังได้อยู่ค่ะมีเกณฑ์ได้โชคอยู่นะ
ยังได้อยู่นะ นะครับยังสบายใจได้นะตอนนี้มีสายมาอาจารย์ดูสายนี่สายเรื่องอะไรนะฮะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะชื่ออะไรครับผม
ชื่อพรจ้า
คุณพรนะครับ คุณพรเกิดที่ไหนครับผม
วันที่16พฤศจิกาค่ะ
พศครับ
พศ2508ค่ะ
2507
88
8นะครับวันเกิดแล้วจันทร์อังคารพุธครับ
วันอังคารค่ะ
วันอังคาร ปีนักษัตริย์คือ
อะไรนะคะ
ปีนักกษัตริย์ครับชวดฉลูขาลเถาะครับ
อ๋อปีมะเสงจ้ะ
ปีมะเสงนะครับตอนนี้อายุเต็มเท่าไหร่ครับ
48พฤศจิกาเนี่ยค่ะเต็ม
โอเค วันนี้จะถามเรื่องอะไรครับคุณพร
เรื่องสุขภาพเรื่องการงานด้วยค่ะ
จ้ะ
สุขภาพและการงานฮะอาจารย์
แต่นี้บอกว่าในดวงของคุณคุณกำลังมีคุณมีปัญหาเกี่ยวกับ ในเรื่องของ ไขมันในเลือดนะคะแล้วก็ที่ท้องตอนนี้เป็นอะไรอยู่อะคะ
มันเป็นก้อนนะอยากทราบว่ามันจะเป็นเนื้อร้ายหรือว่าเนื้อ
อืม ที่ท้องนะคะนั่นแหละ
จ้ะ
มีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะนะคะ ตอนนี้หมอกำลังนัดไปไหมฮะนัด
จะเป็น ยังไม่ได้ไปหาหมอก็ยังกล้ากลัวๆอยู่อยากทราบ
ในดวงต้องไปนะคะสุขภาพไม่ค่อยดีตอนนี้คุณมีอาการมา โดยเฉพาะในช่วงระยะเวลาประมาณเกือบเดือนมานี้คุณปวดท้องค่อนข้างบ่อยใช่ไหม
ค่ะปวดตามเมื่อยไปทั้งตัวค่ะ
นั่นแหละเพราะว่าในดวงเนี้ยดาวมันเข้ามาถึงค่ะต้องไปรีบไปหาหมอนะคะอย่าได้ชะล่าใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
อยากทราบว่าที่ว่าก้อนเนื้อมันจะเป็นเนื้อร้ายไหมคะ
มันจะบอกว่าเป็นเนื้อร้ายไหมพี่ไม่พยากรณ์ว่าเป็นเนื้อร้ายนะแต่ว่ามันชี้ว่าคุณมีความป่วยเป็นลาภอยู่อะตอนเนี้ยมันเป็นเรื่องของความเจ็บป่วยไงฮะเพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปหาหมอ
จ้ะจ้ะ
เพราะว่ามันเป็นที่ท้องอะ
อืม
ที่เห็นนะคะท้องแล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องของระบบเลือดก็มีปัญหาด้วยไงฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะไขมันอะไรก็สูง
ถูกค่ะนั่นแหละ
อืม
ก็เลยว่าอย่างไงเราก็ไปรีบไปหาหมอจะได้แก้ไขได้ทันนะคะ
รีบไปหาหมอดีกว่านะฮะ
ค่ะค่ะ
<coughs> นะ
ไม่ต้องเป็นกังวลเนาะว่าจะเป็นเนื้อร้ายอะไรค่ะไม่อันตรายขนาด
เรื่องการงาน
อืม
นั้นแต่ว่า
นะ
ต้องหาหมอก่อนนะขอให้โชคดีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะครับผมขอให้พรช่วงนี้รีบไปหาหมอนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
การงานนะคะ
ครับ
ค่ะ
เรื่องการงานนะคะ
เอาเรื่องงานด้วย <laughs> เรื่อง
อ่าตอนนี้บอกว่าในดวงเรื่องงานตอนนี้ของคุณยังไม่ได้ทำอะไรเหรอคะ
อ๋อเป็นลูกจ้างของโรงพยาบาลอยู่ค่ะก็
แต่นี้ว่าถ้าเป็นลูกจ้างของโรงพยาบาลแต่ทำมาถ้าเป็นลูกจ้างโรงพยาบาลทำมานานแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่นี้บอกว่าในดวงยังไม่ได้ชี้ว่าเป็นเรื่องของการจะปรับจะเปลี่ยนอะไรนะแต่ว่าจะประมาณสักปลายปีอะตอนนั้นน่ะจะมีเกณฑ์อยากจะออกอยากจะปรับเปลี่ยนเรื่องงาน
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันกำลังเป็นเรื่องของยังชั่งใจยังไม่ใช่ไม่ถึงกับจะออกเลย
นะครับ
ค่ะ
เนาะ
ผมว่าคุณพรตอนนี้เอาสุขภาพก่อน
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะครับรีบไปหาหมอนะครับ
ค่ะขอให้มีความสุขค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอแข็งแรง
ค่ะขอบคุณ
สวัสดี
ครับผม
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะอาจารย์เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ากับรายการมหาศาลต่อครับพักกันสักครู่ครับ
ค่ะ ค่ะ